แน่ บ่แม่นที่เฮ็ดละโงกนี่
สวัสดีจ้า สบายดี FC ทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อ เห็นเขาได้เฮ็ดเอาแท้เอาว่าพี่น้อง อ้นก็เข้าป่ากับอ้ายมา เบิ่งกันนะเฮาก็ไปเลาะเบิ่งดูจักหน้อยหนึ่งดูนี่น่ะๆๆไข่นั่นกะ
เออ แม่นบ่เฮ็ดละโงกนี่
มึงดูดูดูมึงดูนี่นี่มึงดูมึงดูนี่เฮ็ดหยังอันนี้
เฮ็ดละโงก
ฮะ
บ่แม่นที่
เฮ็ดหยังแหละอันนี้ฮะ ฮะ เฮ็ดหยังพี่น้องอันนี้
<laughs>
<laughs>
บ่แม่นเด้อนี่
ฮะค่ะ
บ่แม่น
ไข่หยังอันนี้
จังแล้ว
เออข่อยเก็บไปซะก่อนแล้วข่อย เก็บซะก่อน
เดี๋ยวไปเบิ่งซะก่อนบ่
โอ้ยนี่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 
นี่ฮะนี่
นี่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 
เก็บไปสิไปเบิ่งซะก่อนเนาะมันแม่นเฮ็ดหยังแหละ
นี่ เก็บไปซะก่อนแล้วนี่ เฮ็ดอิหยังไรนี่ข่อยก็บ่จักแล้วข่อยเก็บซะก่อนนี่ เอา เก็บดูนี่ เก็บดูนี่
นั่นแหละคือเป็นหน่วยไปเนาะ
เออ เอาใส่เออ พอบ่ฮู้ว่าเฮ็ดหยัง <laughs> อะไรจังไปให้ผู้กับเจ้าฮู้จักเบิ่ง ไปเลาะอีก หากะเข้ามานี่ เลาะเบิ่งก่อนเฮ้ย มันหาเห็น ดอกเหลืองๆเลียงๆได้เฮ้ย เห็ดละโงกเหลืองเหลืองๆค่ะ เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยฝนกระตกแน่ได้เนี่ย ดีได้โทรศัพท์อันนี้ มันแบบว่ามันกันน้ำได้อยู่นะพี่น้องถ่ายทำได้ ฝนตกฝนกำลังตกมาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย มาเลาะเบิ่งน้ำกันซะก่อนเนาะ เบิ่งเฮาสิได้อัน อยู่บ่เห็ดเนี่ยฮะมันเป็นอะไรแท้ มันต้องตกหนักๆอีกก่อนเนาะมันจัง สิเห็นเด้อ มันต้องเอาตกแบบจังๆอีกก่อน ฝนตกพี่น้องเอ้ย เลาะป่ากะเห็นแต่ป่าเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดก็ห้องบ่ได้ อันได้อันไข่มันนี่ก็จักแม่นว่าไข่อันเห็ดผีเบื่อบ่หรือไข่เห็ดละโงกก็บ่ฮู้ ถือไปให้ผู้เขาเจ้าฮู้จักเบิ่งเนาะ ยันไข่เห็ดเบื่อ เพราะว่ามันบ่ได้ยังบ่ได้ออกดอกผึ่งดอกออกมาให้เห็นว่า เป็นเห็ดอิหยังอะนะ โอ้ยก็บ่เห็นซ่อนสลายสลายแน่เนาะ บ่ให้เจอนี่เนาะซ่อนสลายสลายอยู่เนี่ย คือกับเจ้าหาหั่นนะ โอ้คักแท้ได้คลิปกับเจ้าน่ะ ถ้าสะออนกับเจ้า จิ้มเอาจิ้มเอาเป็นไข่เป็นไข่ ดอกเหลืองๆเหลืองๆกำลังจุ่มๆงามๆทางเฮานี่นะเป็นอะไรวะ มันคือเห็นแต่ป่าแท้เนาะ มันคือบ่เห็นเห็ดเนาะ คือว่าแล้วฝนมันยังบ่หนัก ต้องหนักอีกบาทหนึ่งเนาะ หนักอีกบาทหนึ่งจักสองมื้อ มันบ่ออกให้ฮู้ไปเนาะพี่น้อง ว่าสิซะ ฮอยเขาเคียนี่ นี่นะ ฮอยคนพี่น้องเอ้ย ย่างไปทางนั้นก็ได้ยินแต่เสียงคนอ้ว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 นอยู่ มีแต่เสียงคนหาเห็ด ต้องเลาะลงไปเลิกๆ พุ่นละวะเนาะ กันเห็ดนะคะ มันสิเห็นมันก็สิต้องตาดอกดอก บ่มีวี่แวว บ่มีวี่แวว เฮามานี่ก็เด้อพี่น้องเด้อ มาชมป่าว่าสิซะ <laughs> มันบ่ได้เฮ็ดเด้ มันบ่ได้เฮ็ดก็เฮ็ดหยังเนาะ ชมป่าตัว ฝนก็ตกปลอกปอกแปก เซาเลยเด้ บ่พอสิอันน่ะนอนย้อนดอก บ่พอเปียกย้อนดอกเนาะ เลาะไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย บ่พอจักดีนะเนาะ เลาะเห็ดในกระตานี่กะ จะเห็ดอีหยัง ตาย ตาย ตายแล้ว ตายแล้ว บ่ได้กินเห็ด บ่ได้กินเห็ด เห็ดน้ำหมากน้ำเหมอก็บ่มีได้ ไป เลาะไปใส่รถ เลาะออก มีหยังหรอกพี่น้องเอ้ย เลาะออก เลาะออก มีแต่เสียงรถจักรวุ่นวันวุ่นวันอยู่ เที่ยวลงมา โอ้ มันสิไปเบิด เว้าไป เห็ดกำลัง มันเห็ดกำลังออก เฮาเลาะซ้ำนี่ซื่อๆ เฮาต้องเลาะลงไปเลิกๆ หาดนๆ ใจเย็นไหม หาเห็ด ไป ออกเลยเด้อพี่น้อง สรุปแล้วก็ได้แต่กระตากับมัน ไข่มัน สองสามหน่วยเนาะ หาเห็ด มาจอบเบิ่งพี่น้องเอ้ยเขาสิเห็นบ่ บ่เห็น เมื่อบาดนี้ พูดละค่อยเลาะเห็ดขมมาปลาบิ๊กอันนั้นแหละ
ไป
พูดเด้
วิ่งหน่อยนี่
โอ้
เออมันออกปลาวิ่งหน่อยผมเนาะ
เออเอาปลาบิ๊กได้เห็ดขมเลย ปลาบิ๊กอันนั้นแหละข่อยหากระนางมนนะ ออกทางไปเลย เรือลังนี้ปลูกเห็ดใหม่ จักแล้วก็แล้วแหละนี่
เออค่ะอะไรเนาะ
ไง บ้านพุ่น อันนั้นก็พุ่นก็เพื่อนอ้นน้อยเห็นบอกพี่น้อง มันก็บางห้องเศร้า
อะไรเนาะ
เออเลี้ยวเขานี่ ก็เพื่อนน้องไอติมนี่เด้
ไม่
เพื่อนเฮาแบบเลี้ยวฮอดเพื่อน บ่ได้จ้อย
ไม่ได้ไม่ได้
ฮอดเฮือนพี่น้อง <laughs> บ่ได้เฮ็ด สาเขาก็สาดีสาโตละทา เฮ็ดเบื่อเนาะเบิ่นเนาะอันนี้เนาะเฮาได้นะ มันคือเป็นไข่คือเฮ็ดละโงกใช่ปะ
ไม่เบื่อไปไหมฮะ
โอ้ย เฮ็ดเบื่อติ เบื่อก็บ่ได้กินแล้วเนาะยันตายเนาะพี่น้องยันบ่ได้เลี้ยงลูก
มาถึงถ่ายไปเนาะ แล้ว
ไปหาเห็ดก็บ่ได้เนาะไปจอบเบิ่งว่า เห็ดละโงกสิออกบ่พัดบ่เห็นจักดอก ได้เห็ดเบื่อมาซ้
มากับทีมช่าง
ำถิ่มแล้วบ่กล้ากินแล้ว ยันตายพี่น้องเอ้ย จะหน่อยสิบ่ได้เลี้ยงลูกลูกยังน้อยอยู่ หน่อไม้ในกอได้ในข่อยซับต้มนะ อยู่เฮือนคือบ่ฮักต้มแน่ ปรุงให้มันยาวเฮ็ดอีหยังให้มันปรุงใหม่
มาตั้งมะพร้าวสิเดี๋ยวมันถึงมา
เอาไปก่อนพี่น้องคลิปนี้ก็ขอบคุณสุขุสุคนเด้อเข้ามารับชมมันป่านำกัน บ๊ายบายจ้า